แตนแตน โอเคสำหรับคนที่เข้ามาไม่ต้องตกใจนะสำหรับทรงผมนี้พอดีผมไปเกณฑ์ทหารมาแล้วได้ใบแดงก็เลยตัดทรงนี้เตรียมตัวไว้ก่อนแพมไม่ใช่นะผมก็เออพอดีผมเนี่ยเพิ่งปลดประจำการมาไม่ใช่โอ้โหเปิดมาก็ตลกโปกฮาตั้งแต่หัววันเลยนะผมก็อันนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับผมเกี่ยวกับรองเท้านะครับผมยี่ห้อจีนนะครับผมที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะผมแต่ก่อนอื่นก่อนใดผมขอขายของก่อนนี่นะครับผมคอลลาเจนบูมพลัสนี่บูมคอลลาเจนพลัสนะครับผมสำหรับใครที่หน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าตึงหรือว่าแบบว่าข้อเข่าไม่ดีฟันไม่ดีผมร่วงเส้นเลือดอ่าไม่กระฉูดกระฉาดหรือว่าท้องไส้ไม่ดีเนี่ยสามารถที่จะกินได้นะผมนี้อันนี้คือผมเนี่ยลองกินมาที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปของผมมานะผมเกี่ยวกับการวิ่งนะผมนักบอลพาวิ่งนะผมคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่ผมไปวิ่งมาราธอนมาแล้วผมเนี่ยเกิดอาการเจ็บเข่านะครับผมก็อ่ะหยุดวิ่งไปประมาณเกือบเดือนนะครับผมกลับมาวิ่งก็วิ่งไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ไม่ถึงสองโลก็เสียวเข่าแล้วนะครับผมก็ผมก็ได้กินตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยได้อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะหาสารสกัดต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นอ่าไตไตคอไลไทคอไลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมแล้วก็ได้สารสกัดมาจากเปลือกองุ่นแดงด้วยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้อ่าหาพวกสารสกัดเนี้ยทั่วโลกนะครับผมรวมมาอยู่ในกล่องนี้เนี่ยสามสิบหกชนิดนะครับผมโดยในกล่องนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่ซองนะครับผมกินง่ายๆแค่ฉีกชงดื่มด้วยน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผมก็อ่าไม่ว่าจะเป็นน้ำไหนก็สามารถชงได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำธรรมดาก็ได้หมดนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมแนะนำให้เป็นน้ำเย็นนะผมกินแล้วจะชื่นใจนะครับผมอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมสำหรับคนที่สนใจสำหรับคนที่เออข้อเข่าไม่ดีหรือว่าอะไรไม่ดีต่างๆที่ผมได้พูดไปนะผมใครที่สนใจอยากจะได้ตัวนี้นะผมสามารถที่จะแอดไลน์ แอด บอลเลอร์บ็อกซ์ ไปอ่าซื้อได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบเองนะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับผมสำหรับไอตัวคอลลาเจนตัวนี้นะผมมีไม่มากนะครับผมก็ใครมาก่อนก็ได้ก่อนสำหรับใครที่มาช้าก็อาจจะต้องรอของนิดนึงนะผมเพราะว่าผมมีสต็อกของไม่มากนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นคอลลาเจนที่ดีมากๆสำหรับผมเลยนะผมก็สามารถทำให้ผมกลับมาวิ่งได้ตอนนี้ก็วิ่งได้สามโลแล้วก็ไม่เจ็บเข่าแล้วแต่ยังไม่อยากฝืนมากนะผมก็กินวันละ หนึ่งถึงสี่ ซองนะครับผมจะกินทุกวันก็ได้ไม่ว่าจะกี่ซองก็ได้ขอให้กินวันละซองหรือว่าสี่ซองห้ามเกินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะมาเข้าเรื่องในวันนี้กันนะครับผมส่วนในส่วนของรองเท้าที่เราจะเอามาพูดถึงในวันนี้นะครับผม นี่กล่องเบลอบล่านะครับผมก็คือเป็นอ่ายี่ห้อรองเท้าที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะฮิตเลยนะผมในช่วงนี้ก็คือเป็นรองเท้ายี่ห้อแบรนด์จีนนะครับผมนั่นก็คือ xtep นะครับผมในส่วนของรุ่นนี้ที่เราจะเอามาพูดคุยกันก็คือ xtep ACE นะครับผม xtep ACE นะครับนี่ก็เป็นอ่ารูปร่างหน้าตากล่องนะครับผมนี่ก็เป็นหน้ากล่องกับหัวปะเนี่ยอ่ะหน้ากล่องอันนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับผมเอชิชุงชีชุงสีสีสุงมงกาลาบาเออนั่นแหละนั่นก็คือ xtep นะครับผมนี่ก็เป็น xtep นะครับผมอ่ากล่องก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมข้างหลังกล่องก็จะเป็นอ่าไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อย insert ดูก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าเส้นไม่ใช่เส้นนี่เป็นเขาเรียกว่าขนาดรองเท้านะครับผมที่อ่าสามารถเอามาวัดกับรองเท้าเอ้ยมาวัดกับเท้าเราได้นะผมว่าเราอยู่ไซส์อะไรนะครับข้างๆก็จะเป็นภาษาจีนนะครับข้างๆอีกฝั่งก็จะเป็นภาษาจีนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น xtep ACE นะเป็นชื่อยี่ห้อแล้วก็ชื่อรุ่นของตัวที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะอีกฝั่งหนึ่งนี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่าตัวรองเท้าสีอะไรไซส์อะไรยี่ห้ออะไรมีบาร์โค้ดต่างๆนะผมก็จะมีราคาด้วยแต่ว่าก็งงอยู่เหมือนกันยี่ห้อจีนแต่ว่าแปะราคาเป็นเยนนะครับผมราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าเยนแต่ว่าผมว่ามันมันไม่ใช่เพราะว่าได้มาในราคา สองพัน กว่าบาท <laughs> โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องให้ดูนะผมอันนี้ก็เป็นกล่อง xtep นะครับผมโดยการเปิดกล่องจะเป็นวิธีเปิดแบบลิ้นชักนี่เปิดเข้ามาก็จะเจอกระดาษสาไม่เห็นเลยนะครับผมอ่ะก็เปิดไปก่อนชิงอุ๊ยเดี๋ยวกล่องพัง <laughs> อ่ะเปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเปิดมานี้ก็จะเจอพระเอกของเรานะผมเป็นรองเท้านะผมบอกก่อนนะอันนี้ผมใช้มาแล้วนะครับผมอ่านี่ก็เจอตัวรองเท้านะครับผมแป๊บนึงนะเหมือนจะอะไรหายไปสักอย่างแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตัวตัวบัตรอะบัตรมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่แหมตัวบัตรมันอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเออเรียกว่าบัตรแล้วกันนะครับผมมันมันจะติดไว้กับรองเท้านะผมตอนแกะมาตอนแรกอันนี้จะเป็นอ่า xtep ACE นี่แล้วก็เป็นภาษาจีนหมดเลยไอฉุงฉีฉงเฉชงเฉชงเฉอ่ะอ่านี่จะเป็น xtep ACE เป็นบัตรนะครับผมที่ได้มานะครับผมก็ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปนะครับผมเพราะว่าเราอ่านไม่ออกอยู่แล้วแน่มาเจอกับตัวพระเอกของเรานะครับนี่รองเท้าค่อนข้างที่จะน้ำหนักน้ำหนักก็ไม่ได้เบาแล้วไม่ได้หนักนะครับผมก็เป็นน้ำหนักที่พอรับได้นะครับผมก็เราจะมาพูดกันถึงรองเท้า xtep ACE นะครับผมโดยเราจะไล่จากบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเราเอามาคู่เดียวก่อนเอ้ยเอามาข้างเดียวก่อนนี่ xtep ACE นะครับผมก็เป็นทรงรองเท้าวิ่งที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับรองเท้าบาสพอสมควรนะครับผมอ่ะไอ้ข้างบนตัวนี้นะครับผมอ่ะเราจะเริ่มจากข้างบนก่อนนะครับผมตัวข้อเท้านะครับผมนะนี่เข้าเรื่องแล้วนะตัวข้อเท้านะครับผมก็จะเป็นบุนุ่มๆนะครับผมเป็นเหมือนกับฟองน้ำนะครับผมซึ่งมันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าไอตัวผ้าที่เขาใช้บุนะครับผมเหมือนกับเป็นเส้นใยเอาไว้ถักนะครับผมเหมือนเหมือนการทอผ้านะครับผมซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะการใช้งานเนี่ยเอ่อระยะระยะเขาเรียกว่าไงระยะเวลาในการใช้งานของมันมันอาจจะน้อยกว่าการผลิตแบบอื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะผมเพราะว่าหนึ่งมันคือเป็นการเหมือนเส้นใยการถักทอนะผมซึ่งมันอาจจะทำให้เป็นขุยได้เวลาซักเนี่ยก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ให้มากๆนะครับผมโดยส่วนของตรงลิ้นก็เป็นเหมือนกันนะครับผมจะเป็นสีเหลืองตรงลิ้นก็จะเป็นอ่าตัวเส้นเส้นใยเหมือนกันนะครับผมก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แปรงเนี่ยหรือว่าใช้แปรงประเภทที่แบบ เส้นมันแข็งหรือว่าเราขัดแรงจนเกินไปมันอาจจะทำให้เป็นขุยแล้วก็อ่าคุณภาพมันอาจจะด้อยลงได้นะครับผมในส่วนของนี้นะครับผมอ่ะมาโชว์ข้างหลังแล้วก็พูดถึงข้างหลังเลยนะผมตัวนี้ก็จะเป็นฮูลูดแล้วกันนะครับผมผมเรียกตามอ่าภาษาถุงมือผู้รักษาประตูนะครับผมอันนี้ก็เป็นฮูลูดแล้วกันนะครับผมเอาไว้ดึงเวลาเราใส่นะใส่ไม่ได้ก็ดึงตรงนี้เอานะครับผมจะได้ไม่ต้องไปเสียดสีกับทางในส่วนของข้อเท้านะครับอ่ะข้างๆก็ไม่มีอะไรนะข้างๆก็จะเป็นตัว X นะครับผมก็จะเป็นอ่าโลโก้ของของของทางยี่ห้อนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น xtep ACE นะครับผมก็จะเป็นชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับอ่ะไม่มีอะไรมากนะฮะอ่ะลงมาตรงนี้นะผมเชือกนะครับผมเป็นเชือกแบนนะครับผมเป็นเชือกแบนนะครับผมแล้วก็หัวเป็นพลาสติกนะค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับผมอันนี้เป็นเชือกแบนนะครับผมเป็นเชือกสีขาวนะครับผมแล้วก็ตัวข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรพลาสติกสังเคราะห์เหรอหรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดจะให้นิยามง่ายๆก็คือบ้านใครมีมุ้งลวดก็นั่นแหละนี่แหละมุ้งลวดนะครับผมเอามาทำรองเท้านะครับก็จะเป็นการทอแบบว่ามันก็จะมันมันก็ทำให้อ่าเขาเรียกว่าไงอากาศมันก็โฟลว์ดีนะเพราะว่ามันก็หนึ่งมันคือเหมือนมุ้งลวดใช่ไหมมันก็จะทำให้แบบ การทอเนี่ยมันมันทอได้ไม่ถี่ขนาดนั้นแต่ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็ในส่วนของข้างๆตรงนี้เนี่ยจะทอแบบไม่ถี่มากนะเพื่อที่จะเขาเคลมมาว่าเออมันจะทำให้เท้าเย็นขึ้นเวลาเราวิ่งเพื่อที่จะอากาศมันจะถ่ายเทโฟลว์ขึ้นอะไรก็ตามแต่ของเขานะแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวพลาสติกใช่ไหมเป็นเหมือนมุ้งลวดเวลาเราใส่ไปวิ่งนานๆเนี่ยเนี่ยเหมือนคู่เหมือนข้างเนี้ย มันจะเกิดรอยยับตรงนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ใส่ถุงเท้าวิ่งเนี่ยไม่ได้หนามากหรือใส่รองเท้าวิ่งแบบบางๆเนี่ยมันอาจจะเจ็บตรงนี้ได้นะเพราะว่าหนึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับผมในส่วนของนี้อ่ะมาดูในส่วนของข้างๆบ้างก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าไงการดีไซน์ของเขาอะนะเป็นสีแบบ fade fade หน่อยระหว่างสีส้มกับสีฟ้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้างในดีกว่าแหมชิง ถอดยากจังวะ <laughs> อ่ะนี่ในส่วนของ soft นะครับผมมันก็จะมีเขียนว่า X Soft Pad Foam นะครับผมเป็นโฟมที่คล้ายๆกับยี่ห้อ Skechers นะครับผมเป็น โฟมที่นุ่มหนึบเด้ง ไม่แข็งกระด้างแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับผมเพื่อที่จะส่งแรงในการวิ่งให้ดีขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เขาเคลมมานะว่าเออมันทำให้แบบมันนุ่มก็จริงแล้วก็เวลาเราวิ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้อ่าเด้งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้าตาข่ายนะครับผมเพื่อที่จะ support แรงแล้วก็ absorb แรงได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมข้างหลังก็จะมีเขียนว่า xtep ด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดดีเลยนะครับผมในส่วนของตัว soft นะครับผมอ่ายี่ห้ออื่นๆมันก็อาจจะมีรายละเอียดแหละแต่ว่าในส่วนของนี้เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับในส่วนของตัว soft ของ xtep ACE นะครับมาดูในส่วนของข้างล่างบ้างนะครับข้างล่างก็จะเป็นโฟมนะครับผมเป็นโฟมเขาเรียกว่าอะไรก็ก็โฟมมาแหละนะก็ก็โฟมก็โฟมนั่นแหละ <laughs> ก็จะเป็นโฟมที่อ่าก็เยอะพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่า Ultra Boost นะครับผมเพราะว่าหนึ่งมันก็จะมีตัวอ่าพลาสติกตัวนี้เนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าพลาสติกลานบ้านๆนะครับผมอ่ะตัวพลาสติกตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวที่แบบว่ามาคอยอ่าคั่นอยู่ตรงกลางนะครับผมเพื่อที่จะเด้งเวลาเวลาเราวิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวคอยที่จะแบบว่าเออ อ่าซับแรงแล้วก็เด้งแรงเวลาเราเราวิ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นพื้นรองเท้านะครับผมแล้วก็สังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีรูรูตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เขาบอกว่าเพื่อที่จะเป็นร่องระบายความร้อน ความร้อนตรงฝ่าเท้าเหรอผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเออเพื่อเพื่อที่จะระบายความร้อนทำให้เท้าเย็นขึ้นนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ตรงส้นเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของที่โฟมเยอะนะครับผมมันก็จะซับแรงแล้วก็ support น้ำหนักได้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวพื้นนี่ตัวพื้นตัวสีส้มแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโฟมตัวสีส้มเอามาแปะอีกทีหนึ่งนะครับผมตัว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 พื้นสีส้มเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าลายเขาเรียกว่าไงอะรังผึ้งนะครับผมเป็นลายรังผึ้งแล้วก็เป็นตัวที่ non slip ด้วยนะเป็นตัวที่อ่ากันลื่นด้วยนะครับผมในส่วนของนี้นะครับผมเวลาเราไปวิ่งหน้าฝนหรือวิ่งในพื้นที่ที่เปียกเนี่ยมันก็กันลื่นได้พอสมควรแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยวิ่งในในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะครับผมก็เออเขาบอกว่ากันลื่นก็โอเคกันลื่นก็กันลื่นนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมในส่วนของนี้นะผมข้างหน้าก็จะเป็นตัว X ด้วยนะครับผมอันนี้อ่าหมดแล้วทำไมคลิปมันสั้นจังวะ <laughs> คลิปมันสั้นจังเลยเออแล้วก็เออพูดถึงอะไรดีเอ่ออ่ะการใช้งานดีกว่าอ่ะการใช้งานมาพูดถึงการใช้งานบ้างเอ้ยพูดถึงลิ้นก่อนลิ้นตรงนี้มีมีมีสอดเชือกเข้าไปสองสองสองเราสอง สองรูนะครับผมแล้วก็อ่ะขึ้นมาในส่วนของนี้ก็จะเป็นผ้าเหมือนกำมะหยี่อ่ะเหมือนเหมือนโต๊ะพูอ่ะเออที่มันนิ่มๆหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดมีมีโลโก้ตรงนี้หน่อยก็จะสวยขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะมาพูดถึงการใช้งานกันบ้างนะครับผมการใช้งานหลังจากที่ผมวิ่งใช้วิ่งมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าโลตัวรองเท้าที่ใช้โฟมเยอะเนี่ยมันวิ่งได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าหนึ่งคือที่ผมเคยได้รับประสบปัญหามาเนี่ยก็คือพอหนึ่งมันโฟมเยอะใช่ไหมอุ๊ยพอพอมันโฟมเยอะเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยมันมันมันไม่ได้เด้งมากขนาดนั้นแต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่าพัฒนาในส่วนของนี้ได้ดีมากเพราะว่าเราวิ่งปุ๊บ มันไม่จม มันวิ่งแล้วมันเด้งต่อได้เลยนะผมไม่ว่าจะวิ่งหรือเดินเองก็ตามแต่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ support แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากวิ่งต่อหรือว่าอยากเดินต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับผมในส่วนของนี้นะผมก็เป็นรองเท้าวิ่งที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าทำให้วิ่งแล้วสนุกนะในส่วนของ xtep นะครับออกมาได้ค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะผมอันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะตัวท็อปสุดจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับผมในส่วนของนั้นจะเป็นตัวท็อปสุดแต่นี้ไม่ใช่ตัวท็อปสุดตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทผมคิดว่า สองพัน กว่าบาทนี้เนี่ยถ้าซื้อมาลองใช้ดูก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่ามันหนึ่งมันไม่แพงเท่ายี่ห้ออื่นๆแล้วก็ประสิทธิภาพของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเออใช้แล้วดีนะครับผมวัสดุอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาตีตลาดในส่วนของรองเท้าวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ติดแบรนด์อ่ะไม่ต้องใส่ adidas ไม่ต้องใส่ Nike Hoka Sony อะไรพวกนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่ในพวกนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะลองตัวนี้ได้นะผมผมแนะนำนะเพราะว่ารองเท้าวิ่งเนี่ย อันนี้คือมันก็ไม่ได้ไซส์ผมนะมันอาจจะใหญ่กว่าไซส์ผมไปไซส์หนึ่งเพราะว่าเอ่อข้อเสียมันอย่างหนึ่งก็คือไซส์มันไม่ตรงกับเท้าอ่ะก็คือถ้าเกิดใครสั่งอ่ะก็ต้องอ่าดูไซส์ในเว็บใช่ไหมก็ต้องลดลงมาไซส์หนึ่งประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมันไซส์รองเท้ามันอยู่สองเจ็ดศูนย์เพราะว่ารองเท้าที่ผมใส่ประจำเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสองหกห้าอันนี้สองเจ็ดศูนย์แต่ว่ามันใหญ่กว่าเท้าผมถึงหนึ่งไซส์เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ซื้อ xtep เนี่ยก็ดูเรื่องไซส์ดีๆด้วยศึกษาเรื่องไซส์ดีๆก่อนที่จะซื้อนะครับผมผมก็แนะนำตัวนี้นะครับผมเป็นรองเท้าวิ่งที่คุ้มค่าราคาสำหรับคนที่ไม่ติดแบรนด์นะครับผมสำหรับ xtep ACE ตัวนี้นะครับผมราคา สองพัน กว่าบาทแล้วก็สีสันมีให้เลือกสามสีมั้งขาวล้วนสีนี้แล้วก็มีสีดำดำขาวแล้วก็เป็นแถบสีนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้ถ้าถ้าถ้ามีรูปนะครับผมอ่าติดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับผมคือตรงนี้เนี่ยมันแข็งไปหน่อยนะครับผมนี่ก็คือข้อเสียเดียวที่ผมอ่าหาได้จากจากคู่นี้นะครับผมก็คือตรงนี้มันแข็งอาจจะเจ็บบ้างหรือว่ามันแข็งอ่ะมันไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่มันเป็นผ้าถักหรือว่าผ้าทอหรืออะไรก็ตามแต่มันแข็งเนี่ยได้ยินเสียงปะเออมันมันมันไม่ใช่ถ้าเกิดพูดถึงในส่วนของรองเท้าวิ่งอ่ะก็ไปเทียบในส่วนของอ่า Adidas Ultra Boost สองพันสิบแปด ก็ได้นะที่มันเป็นโลโก้ Adidas ตรงข้างๆเนี่ยอ่ะใช้วัสดุค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างเดียวที่ผมหาได้นะที่ก็คือในส่วนของนี้เนี่ยมันแข็งไปหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของการคุยเรื่องรองเท้าวิ่ง xtep และนะครับผมไม่มีอะไรมากเป็นรองเท้ายี่ห้อจีนที่ค่อนข้างที่จะมากำลังมาแรงแล้วก็กำลังจะเข้ามาตีตลาดเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรองเท้าวิ่งได้พอสมควรนะครับผมเพราะว่าราคาไม่แพงคุณภาพดีแล้วก็เออนั่นแหละหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นรองเท้าวิ่ง xtep นะครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมในส่วนของช่องของผมแล้วก็ ทุกทุกช่องทางที่ผมทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram เอ่อ YouTube ก็ Subscribe แล้วก็ตามไป Follow ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืม คอลลาเจนแน่มาเปิดให้ดูหน่อยดีกว่าว่าข้างในเป็นซองแบบไหน ชิงนี่ข้างในก็จะเป็นซองประมาณนี้นะผมก็จะเป็น นี่ได้ยินเสียงนะ อ่ามันก็จะเป็นผงๆข้างในนะผมเพื่อที่เราจะเอาไปละลายน้ำและเราเอามากินนะผมราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมว่าถูกมากเลยนะเพราะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบสี่ซองสิบสี่ซองห้าอ่าตีเป็นหกร้อยกลมๆสิบสี่ซองหกร้อยตกซองละประมาณ เดี๋ยวขึ้นเลขเอาให้ดูขี้เกียจคิดนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนที่อ่าช่วยได้หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นอ่าหน้าแห้งหรือว่ากระดูกเปราะหรือว่ามีเชื้อราบนหนังศีรษะหรือว่าที่หูที่จมูกแล้วก็อ่ะท้องไส้ไม่ดีก็สามารถช่วยได้นะผมอันนี้มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่เยอะกินง่ายๆแค่ฉีกชงดื่มด้วยน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรไม่ว่าจะเป็นน้ำประเภทไหนก็ชงกินได้หมดนะครับผม add ไลน์มาที่ แอท บอลเลอร์บ็อกซ์ นะครับผมแล้วผมจะตอบแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เร็วสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยเนี่ยสั่งปุ๊บแล้วผมส่งให้เลยนะครับผมก็จะมีค่อนข้างจำกัดนะผมสำหรับใครที่มาช้าก็อาจจะต้องรอของสักเล็กน้อยนะผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับผมบูมคอลลาเจนพลัสห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหกร้อยมีทอนนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีแค่นี้แหละมาพูดถึงเรื่องรองเท้าวิ่งกันนะครับผมสวัสดีครับ